เพื่อนๆเคยสงสัยไหมว่าบนโลกของเรามันจะมีประเทศไหนบ้างที่ไม่ได้รับรองว่าเป็นประเทศแบบสมบูรณ์ ซึ่งบางประเทศถ้าเกิดการรับรองว่าเป็นประเทศแบบสมบูรณ์ ก็อาจจะทำให้ประเทศบางประเทศโกรธจัดก่อให้เกิดหายนะของโลกก็ได้ ฉะนั้นวันนี้ เอส พี วาย มี สิบ ประเทศที่ “โลกไม่ยอมรับ หรือยังไม่ใช่ประเทศแบบสมบูรณ์ จะมีประเทศไหนกันบ้าง ไปติดตามกันก่อนจะไปดูคลิปกันอย่าลืมให้กำลังใจ เอส พี วาย ด้วยการกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ ไปดูกันเลย หนึ่ง รัฐปาเลสไตน์ ปีที่ประกาศว่าตัวเองเป็นประเทศในปี หนึ่งเก้าแปดแปด รัฐปาเลสไตน์สถาปนาขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดแปด และได้รับสถานะผู้สังเกตการณ์สหประชาชาติตั้งแต่ปีคศสองพันสิบสองโดยประเทศที่อ้างสิทธิ์นั้นก็คืออิสราเอล อ้างว่าดินแดนปาเลสไตน์เป็นพื้นที่พิพาท และก็มีมากกว่า ห้าสิบ ประเทศใหญ่ๆ ที่ไม่ได้รองรับว่าปาเลสไตน์คือประเทศ ยกตัวอย่างเช่น สหรัฐอเมริกา สหภาพยุโรป ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ พม่า สิงคโปร์ ประเทศเหล่านี้ก็ยังไม่ได้รองรับว่าปาเลสไตน์คือประเทศ สอง สาธารณรัฐจีน หรือไต้หวัน ปีที่ประกาศประเทศคือปี หนึ่งเก้าหนึ่งสอง โดยสาธารณรัฐจีนหรือไต้หวันณปัจจุบันสถาปนาขึ้นในปี หนึ่งเก้าหนึ่งสอง ถือเป็นรัฐสืบทอดของจักรวรรดิชิง ภายหลังการปฏิวัติซินไห่ และเข้าเป็นรัฐสมาชิกผู้ก่อตั้งสหประชาชาติในปี หนึ่งเก้าสี่ห้า ภายหลังแพ้สงครามในสงครามเมืองจีน ก็ได้ถอยไปยังเกาะไต้หวัน สุดท้ายก็ได้ถูกถอดถอนจากสมาชิกสหประชาชาติในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง และปัจจุบันถูกบังคับใช้หลักการจีนเดียว โดยประเทศที่อ้างสิทธิ์นั้นก็คือประเทศจีนแผ่นดินใหญ่ แต่ก็ได้มีบางประเทศส่วนน้อยที่รับรองว่าไต้หวันคือประเทศ ยกตัวอย่างเช่น นครรัฐวาติกัน และประเทศหมู่เกาะทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็น ตูวาลู เซนต์ลูเซียส เซนต์คิสแอนด์เนวิส ปาเลา นาอูรู ยังไม่ได้ถูกรับรองโดยประเทศใหญ่ๆ และมันจะเกิดปัญหาขึ้นทันทีถ้าเกิดประเทศใหญ่ๆ อย่างสหภาพยุโรป หรือสหรัฐอเมริกามารับรองว่าประเทศไต้หวันหรือสาธารณรัฐจีนเป็นประเทศเอกราช เพราะว่าจะมีปัญหากับประเทศจีนแผ่นดินใหญ่ขึ้นมาทันที สาม สาธารณรัฐประชาธิปไตยอาหรับซาลาวี ประกาศตนขึ้นเมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก โดยสาธารณรัฐประชาธิปไตยอาหรับซาราวี สถาปนาขึ้นในปีคศหนึ่งเก้าเจ็ดหก หลังจากสเปนถอยกำลังออกไป ปัจจุบันประเทศโมร็อกโกก็ยึดครองแผ่นดินส่วนใหญ่ของดินแดนแห่งนี้ แต่ก็ได้มีประเทศแถบนั้นที่รับรองว่าประเทศนี้เป็นประเทศ ยกตัวอย่างเช่น แอลจีเรีย แองโกลา บอตสวานา นอกจากนี้ยังมีคิวบา เอกวาดอร์ เคนยา เกาหลีเหนือ แม้กระทั่งประเทศลาวก็รับรองว่าประเทศนี้เป็นเอกราช สี่ สาธารณรัฐตุรกีแห่งไซปรัสเหนือ ประกาศตนว่าเป็นประเทศในปี หนึ่งเก้าแปดสาม โดยสาธารณรัฐตุรกีแห่งไซปรัสเหนือสถาปนาขึ้นในปี หนึ่งเก้าแปดสาม แยกตัวออกจากประเทศไซปรัสภายหลังการลุกลามไซปรัสของตุรกี เพราะว่าพื้นที่ดังกล่าวผู้คนจะใช้ภาษาตุรกีเป็นหลัก ซึ่งก็มีประเทศที่รับรองว่าดินแดนแห่งนี้เป็นประเทศเอกราช ประเทศเดียวที่รับรองนั้นก็คือประเทศตุรกีนั่นเอง ห้า สาธารณรัฐออสซีเซียใต้ รัฐอาร์เมเนีย ประกาศตนในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง โดยสาธารณรัฐออสซีเซียใต้ รัฐอาร์เมเนีย สถาปนาขึ้นในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง โดยแยกตัวออกจากประเทศจอร์เจีย ภายหลังเกิดความขัดแย้งจอร์เจียออสซีเซีย โดยอ้างสิทธิ์เหนือพื้นที่ทางตอนเหนือของประเทศจอร์เจีย และก็ได้มีประเทศมหาอำนาจหนึ่งประเทศที่รับรองว่าพื้นที่แห่งนี้เป็นเอกราชนั่นก็คือรัสเซีย และนอกจากนี้ยังมีนาอูรู นิการากัว ซีเรีย และเวเนซุเอลาที่รับรองด้วยเช่นกัน หก สาธารณรัฐอับคาเซีย ประกาศตนในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า โดยสาธารณรัฐอับคาเซียสถาปนาขึ้นในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า แยกตัวออกจากประเทศจอร์เจีย ภายหลังเกิดความขัดแย้งอับคาเซียกับจอร์เจีย อ้างสิทธิ์เหนือสาธารณรัฐปกครองตนเองอับคาเซียบนพื้นที่ของประเทศจอร์เจีย และก็มีประเทศรัสเซีย นาอูรู นิการากัว ซีเรีย และเวเนซุเอลาที่รับรองว่าเป็นเอกราช เจ็ด สาธารณรัฐโคโซโว ประกาศตนในปี สองพันแปด โดยสาธารณรัฐโคโซโวสถาปนาขึ้นในปี สองพันแปด โดยแยกตัวออกจากประเทศเซอร์เบีย ภายหลังสงครามโคโซโว อ้างสิทธิ์เหนือจังหวัดปกครองตนเองโคโซโว และเมโทฮิยาของประเทศเซอร์เบีย นอกจากนี้ประเทศใหญ่ๆมหาอำนาจยังรับรองว่าเป็นประเทศเอกราช ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกา สหภาพยุโรป สหราชอาณาจักร ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ แม้แต่ประเทศไทยยังรองรับว่าประเทศนี้คือประเทศเอกราช มีหนึ่งเดียวที่ไม่รับรองนั่นก็คือ ประเทศเซอร์เบีย แปด สาธารณรัฐประชาชนดอนเนสก์ประกาศตนในปี สองพันสิบสี่ โดยสาธารณรัฐประชาชนดอนเนสก์สถาปนาขึ้นในปี สองพันสิบสี่ แยกตัวออกจากประเทศยูเครนภายหลังการปฏิวัติยูเครนในปี สองพันสิบสี่ ซึ่งนำไปสู่สงครามในดอนบัส โดยประเทศที่รองรับประเทศเอกราชนี้นั่นก็คือรัสเซีย ซีเรีย และเกาหลีเหนือ เก้า สาธารณรัฐประชาชนรูฮันประกาศขึ้นในปี สองพันสิบสี่ โดยสาธารณรัฐประชาชนรูฮันสถาปนาขึ้นในปี สองพันสิบสี่ โดยแยกตัวออกจากประเทศยูเครนหลังจากเกิดการปฏิวัติยูเครนในปี สองพันสิบสี่ ซึ่งนำไปสู่สงครามในดอนบัส แน่นอนว่าประเทศที่รับรองว่าดินแดนแห่งนี้เป็นเอกราชนั่นก็คือรัสเซีย ซีเรีย และเกาหลีเหนือ สิบ สาธารณรัฐมอลเดเวียพิเนสโตรีประกาศตนในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ โดยสาธารณรัฐมอลเดเวียพิเนสโตวีสถาปนาขึ้นในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ โดยแยกตัวออกจากสาธารณรัฐสังคมนิยมโซเวียตมอลเดเวียภายหลังสงครามทรานส์นิสเตรีย โดยอ้างสิทธิ์เหนือเขตการปกครองตนเองทรานส์นิสเตรียของประเทศมอลโดวา เป็นยังไงกันบ้างล่ะกับสาระความรู้เหล่านี้ และอยากให้ เอส พี วาย ทำคลิปไหนอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะ เพื่อเผลอคอมเมนต์ของเพื่อนๆอาจจะได้ขึ้นเป็น intro ของ เอส พี วาย ก็ได้ ก่อนจะจากกันไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ เอส พี วาย ทำคลิปต่อไปด้วยล่ะ และเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ